สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารของศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 22 นี้ที่ประเทศไทยของเราที่โคราชเป็นเจ้าภาพครับ ซึ่งล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณคุณแอนโทนีด้วยครับ ที่ล่าสุดได้มีการเผยว่าวาดะได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็เป็นการถ่ายของคุณแอนโทนีนั่นเอง ที่ได้มีการถ่ายวาดะเช็คอินประเทศไทยถึงประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แน่นอนนะครับว่าการที่ NEC ส่งวาดะมาแบบนี้ แน่นอนว่าเขาก็คงจะหวังแชมป์เป็นอย่างแน่นอนครับสำหรับการแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียในครั้งนี้ ก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ ที่แฟนๆกองเชียร์ชาวไทยของเราจะได้ชมกันต้องบอกเลยว่าสนุกสนานแล้วก็ดุเดือดแน่นอน ซึ่งนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของเพียวอัจฉราพรคงยศสาวไทยของเราที่แน่นอนว่าเธอก็ร่วมทีม NEC เป็นฤดูกาลที่ 2 แล้วแน่นอนนะครับว่าเธอก็มีชื่อลงสนามร่วมกับทีมในการแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสร 2024 ปีนี้กับทีมด้วย เราก็จะได้เห็นเพียวอัจฉราพรคงยศไขว้กับวาดะเป็นอย่างแน่นอนครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่หลายๆ คนก็รอคอย ซึ่งเราได้เห็นกันอย่างแน่นอนเลยครับ เอาเป็นว่าก็มาร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับสำหรับชาวโคราชที่จะได้มีการร่วมต้อนรับนักกีฬาจากหลายๆ ทีมหลายๆ ประเทศมารอชมแล้วก็รอเชียร์ให้กำลังใจ NEC เพียวอัจฉราพรคงยศรวมทั้งตัวแทนทีมไทยของเราอย่างโคราช แล้วก็ทีมต่างๆ ที่มีสาวไทยของเราร่วมทีมทุกคนเลยครับ เชียร์ทุกทีมเลยครับ